ครับ สวัสดีครับ พบกับ YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ คลิปนี้ ช่างต้อมแทรกเตอร์จะ พามาเปลี่ยนสวิตช์ครับ ไมโครสวิตช์ครับ ที่ ตัวนี้นะครับที่ ตัด PTO ครับ เวลาเรายก หางขึ้นครับ PTO ก็จะหยุดหมุนอัตโนมัติครับเป็นตัวนี้ครับ คันนี้ลูกค้าก็มาทำเครื่องครับ เดี๋ยวตอนลองจะถ่ายให้ดูครับ ทำเครื่องเสร็จแล้วครับตอนประกอบ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูครับต้องขออภัยด้วยครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนประกอบ เรามาดูสวิตช์ตัวนี้ครับ รถคันนี้ก็เอาไปล้างครับ มีแต่ดินเลยครับ ดินผสมกับน้ำมันครับมีแต่คราบเลยครับ เมื่อกี้เพิ่งเอาไปล้างครับ ลูกค้าก็ ไม่ค่อยได้ล้างรถครับ ครับบริเวณนี้นะครับมีแต่ ดินหมดเลยครับ นี่ก็ผมก็ได้เปลี่ยนสายไฮดรอลิก2เส้นครับเส้นนี้กับเส้นนี้ครับ ก็เวลาใช้รถก็ล้างรถด้วยนะครับ ถ้าฝุ่นแบบนี้ไม่ดีนะครับ ฝุ่นผสมกับน้ำมันครับ น้ำมันไฮดรอลิกมันแตกครับสายเส้นหนึ่งแล้วมันกระจายที่มันผสมกับฝุ่นก็ล้างยากนะครับ นี่ก็สายไฟก็ระมัดระวังด้วยครับถ้าเป็นฝุ่นแบบนี้ ครับ ไมโครสวิตช์ตัวเก่ามัน หักครับ ครับ มันหัก แต่เรา จะเปลี่ยนครับเปลี่ยนง่ายๆครับให้เรามาถอดนี่ครับ มันจะมีไขควงอยู่ครับ2ตัวครับ จะแย่เข้าไปรูนี้ครับจะแย่เข้าไปรูนี้กับรูนี้ครับ ถอดไม่ยากครับถอดง่ายๆ ครับมันจะมาเราให้เราถอดปลั๊กตัวนี้นะครับ ครับมันจะมีปลั๊กอยู่ครับ ครับเวลาเรานี่มันจะมาทำแบบนี้ครับ เวลายกขึ้นครับมันจะแตะตัวนี้ครับ แตะล้อตัวนี้ครับจะทำให้ PTO หยุดหมุนครับ ครับ ก็กลไกมันก็ไม่ได้ยากอะไรครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่ครับมันจะมาแตะกับแป้น control ครับ แป้นด้าม control ครับ มาแตะแบบนี้มันจะระบบ PTO มันจะตัดครับ ตัดด้วยไฟฟ้าครับ ครับเวลาเราลงครับ มันก็จะไม่แตะครับ ครับ เวลาเราลงมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ ครับ มันจะไปแตะแป้นของ control ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรอยเดิมครับ รอยเดิมที่ ล้อไมโครสวิตช์แตะครับ จะเป็นรอยแบบนี้ครับ ครับ ก็ไม่ยากครับ PTO ท่านใดไม่ตัดครับ รุ่น TC48R ครับ ไม่ตัดก็มีหลายกรณีครับ บางคันก็ ปลั๊กหลุดครับ ก็มีสายขาดก็มีครับ ก็บางคันก็ต่อใช้งานได้ครับ มันทนอยู่นะครับไมโครสวิตช์ไม่พังง่ายๆนะครับ ถ้าไม่แตก ก็ไม่พังนะครับ บางคันฝุ่นเยอะครับ ฝุ่นเยอะมันจะมาเกาะที่ล้อครับ ฝุ่นจะมาเกาะที่ล้อ ให้เราทำความสะอาดตรงล้อนี่ครับ เอาลมเป่าดีๆครับ ฝุ่นมันเยอะ ทีนี้มัน ขั้วแม่เหล็กมันไม่ถึงกันครับ มันไปโดนฝุ่น มันก็ไม่ตัดนะครับ ต้องให้เหล็กมันโดนกันครับ ถึงจะตัดครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้ครับ ครับ ของแท้จากเกาหลีครับ ตัวหนังสือเกาหลี ครับ ก็ไม่ยากครับ เมื่อวานผม เปลี่ยน โอริงตัวนี้ครับ ผมลืมถ่ายให้ดูครับ มันจะเป็นโอริงนะครับ รถท่านใดที่มีน้ำมันออกตรงนี้ครับ ให้เราเปลี่ยนบูชพลาสติกครับ มันจะมีบูชพลาสติกแล้วก็โอริงครับ บูชพลาสติกจะแข็งมากนะครับ บูชพลาสติกก็ ทำให้มันขาดออกจากกันก่อนครับ มันถึงจะออกได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอน ใส่แล้ว เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ จะใช้งานได้ไหมครับ ครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ ช่องช่างต้อมด้วยครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ